สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวคือเก่าจ้ะพี่น้องพ้อกันคือเก่ากับแม่ค้าราตรี มื้อนี้กะพักเบรกกินข้าวคือเก่าจ้ะล่ะ สละละพี่น้อง ลิ้นพันกันพี่น้อง มื้อนี้เมนูลาบไก่จ้ะพี่น้อง ได้เมนูลาบไก่กับผักหลายๆคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องมาจ้าแซ่บๆนำกัน กินข้าวสวยพี่น้อง ข้าวเช้าสวย แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องลาบไก่จ้ะ อืม ผักเยอะแยะเหมือนเดิมนะพี่น้อง อืม อืมเลิศพี่น้อง ลาบไก่ แซ่บจ้ะ อีกกระจ่อนอยู่ข้างล่าง จ่อน จ่อนกินแต่ก่อนแม่ซะอีก ยังกระจ่อน เป่าตลอดกระจ่อน ลูกโดด อืม แซ่บแซ่บพี่น้องลาบไก่ อันนี้เป็นใบมะกอกเด้อพี่น้อง รสชาติออกสมไปลอย <laughs> เป็นแนวใดสมไปลอย สมไปลอยพี่น้อง เข้ากันกับ อาหารประเภทลาบจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ อืมพี่น้อง อืม สะออนผักจ้ะ ผักหลายช่วง สำหรับเพื่อนๆคนใดเด้อจ้าที่เพิ่นเข้ามา ฮอดมาถึงแล้ว กะแม่ค้าราตรีกะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็สิ ตามไปเยี่ยมยาม คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ไปคือเก่าจ้ะ ฮอดทุกบ้านจ้ะ คันช้าแหน่ก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแต่ละคนก็ คาภารกิจการงานบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ไปคือเก่าจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิป แม่ค้าราตรีกินข้าวกับลาบไก่กับผักหลายๆจังซี้เนาะจ้ะเนาะก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณสำหรับ ผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับช่องแม่ค้าราตรีเนาะจ้ะเนาะพ้อกันในคลิปต่อไปขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ